สวัสดีครับกับพวกร้าน SYNK Smart Shop นะครับ วันนี้ผมมีตัวรถมาใหม่มารีวิวนะครับ เป็นรถ Bigfoot นะฮะ นะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ แล้วก็สเกล1:10นะฮะ ตัวนี้ เขาให้มาเป็นเกียร์เหล็กนะฮะ แล้วก็เป็นพวก สปริงนะครับ โช้คสปริงอลลอยนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 สีนะฮะให้เลือกนะครับ ตัวนี้นะ จะมีสีฟ้าตัดขาวแล้วก็แดงตัดขาวแล้วก็เป็น เหลืองตัดเขียวนะฮะตัวที่ผมมารีวิวจะเป็นตัว สีฟ้าตัดแดงนะฮะ ชื่อรุ่นเขาโมเดลจะเป็น 866-1012 นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูด้านในกันนะครับว่า เขาให้อะไรมาบ้าง นี่นะครับด้านในจะเป็น แพ็กเกจแบบนี้นะล็อกมาอย่างดีนะฮะ โอ้รถคันใหญ่มากนะครับตัวนี้ นี่ด้านในจะมีคู่มือให้นะครับเล่มเบลเลอร์เลย นี่นะครับก็จะมีบอกพวก part อารมณ์อะไหล่ด้วยนะเผื่อถ้าจะสั่ง part อะไหล่พวกนี้เพิ่มนะฮะ ก็ดู part อะไหล่พวกนี้แล้วมาแจ้งทางร้านนะครับ โอเค นี่โอ้โหลวดลายสวยงามมากเลย คันเบลเลอร์เลยนะตัวนี้ โอ้โหล้อโตมาก นี่นะครับ คันใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน tier เดียวกับตัว 9125 นะแข่งกันนะแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่า body ใหญ่กว่าแล้วก็ลวดลายสวยงามมากล้อโตกว่าเยอะเลยนะ อันนี้เป็นยางลมนะฮะนี่นะ ตัวนี้จะรองรับแรงกระแทกดีมากนะนี่ไว้ดูโช้ค นี่นะเสียงลมดู แล้วก็ตัว body นะฮะเป็น body พลาสติกแบบนี้นะฮะถอดได้นะครับ นี่สีสันสวยงามมากนะครับลวดลายให้ดูด้าน นี่เต็มๆเลยนะข้างในจะมีคนขับด้วยสองคน นี่นะฮะ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไปติดพวก ไปโมติดพวกกันยกอะไรพวกได้นะพวกนี้ นี่นะครับด้านหน้า ด้านล่างนะฮะมีเพจรองตรงปีกนกนี่เป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้นะเป็นอลูมิเนียมเลย นะครับ พวกตัวรองปีกนกอะไรพวกนี้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะแต่ปีกนกตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกแข็งนะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านในกันหน่อย นี่นะครับเวลาเปิดอย่างนี้นะฮะ เปิดแค่ด้านหน้านะฮะนี่นะดูลวดลายด้านใน มอเตอร์ตัวใหญ่เลยนะตรงนี้ โอเคสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แบต สายแบตนะครับตัวนี้เขาให้แบตมาเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ที่เก็บแบตดีมากนะ นี่นะฮะที่เก็บแบตเขาเป็นอย่างนี้ หมุนแค่นี้คือล็อกนี่คือเปิด น่าทำดีมากแล้วก็ เป็นลิเธียมไอออนนะฮะ 1,500 มิลลิแอมป์ 7.4 นะฮะตัวนี้นะ เป็นปลั๊กดินแบบนี้นะครับ นี่นะรางจะเหลืออยู่ผมคิดว่าน่าจะใส่ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,200 น่าจะได้อยู่นะฮะโมดีๆวางได้อยู่ 2,200 มิลลิแอมป์นะจะเล่นได้นานขึ้น โอเคมันมีระบบไฟนะฮะเวลาเปิดต้องดีๆนะต้องระวังนะเขาลากไฟมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยสาย มันก็จะมีเหลือ อีกสล็อตหนึ่งเผื่อเราไปเติมอะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะฮะไปโมอะไรเพิ่มก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมลองเปิดตัวรถเล่นดู นี่นะครับ เวลากดปุ๊บจะมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะรอสัญญาณจากรีโมท ส่วนรีโมทจะเป็นทรงไกปืนเหมือนเดิม เดี๋ยวดูหน่อยหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับรีโมท มีปรับ speed ล็อก speed ได้นะฮะ trim balance ซ้ายขวานะถ้ารถเบี้ยวอะไรพวกนี้ปรับได้นะพวกนี้ โอเคเดี๋ยวผมใส่ถ่านแป๊บนึงนะ โอเคผมใส่แบตเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะใช้แบต 2A 3 ก้อนนะฮะนี่เราเปิด ตัวรถแล้วนะสัญญาณโอเคเดี๋ยวเราลอง test ดูนี่นะครับ ใบสัญญาณก็เรียบร้อยแล้ว ระบบเลี้ยวเป็น servo นะฮะนี่นะ สามารถที่จะค่อยๆเลี้ยวได้นะฮะเป็น servo อย่างนี้นะค่อยๆทำองศาได้นะฮะซ้ายขวา นะแล้วก็ถ้ามันกินซ้ายกินขวาเนี่ยมันสามารถปรับได้นี่นะฮะ ปรับกินซ้ายกินขวาได้นะฮะแล้วก็ด้านหน้าสังเกตนะ มีไฟนะไฟหน้า ด้านล่างตรงกันชนนะฮะตรง body ด้านบนก็มีไฟ นะฮะเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังไม่มีไฟนะโอเค นี่นะครับซ้ายขวาเดี๋ยวผมลอง speed นิดนึง จับแน่นๆกัน นี่นะฮะ speed นี่นะครับ ตรงนี้เขาบอกมาว่าความเร็วอยู่ที่50กิโลเมตรนะ เดี๋ยวผมลองดู speed อันนี้มันเปิดไม่สุดนะเดี๋ยวผมเปิดให้มันสุดกว่านี้ อ๋อนี่ผมสุดแล้ว อันนี้คือผมปรับลงสุดก่อนนะล็อก speed ให้มันช้าเผื่อ นี่นะฮะ อันนี้ผมล็อก speed ไว้ที่0นะก็คือเผื่อถ้าใครซื้อให้ลูกเล่นนะฮะปรับ speed ลงมาให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆฝึกเล่นบางที เล่น speed เร็วเกินบางทีไปชนทีหักเลยนี่นะฮะอันนี้คือล็อก speed ที่ช้าสุด นะผมปรับมาเป็นที่ speed สูงสุดนะฮะ นี่นะฮะสังเกตที่ล้อนะยางจะบวมขึ้น เร็วขึ้นนะฮะตัวนี้ นะประมาณ50กิโล นะฮะในเรื่องของไฟก็ปรับได้อยู่นะ นี่นะฮะสังเกตไฟนะ นี่นะฮะเปิดปิดได้นะฮะ นี่นะฮะเป็นปุ่มกดนะเปิดปิดกระพริบได้ ปิดเลยเปิดเฉยๆนะโอเค นะ ก็ตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะบิ๊กฟุตอีกตัวใหม่นะฮะที่ ผมว่าน่าเล่นอยู่นะฮะสีสัน สวยงามนะฮะสเปคดีนะเผื่อใครอยากได้ บิ๊กฟุตรุ่นใหม่นะฮะไปลองเล่นนะบางทีบางคนมี 9125 แล้วนะครับผมแนะนำตัวนี้นะมีหลายลายหลายสี นะสวยด้วย ก็สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 083-613-3319 นะครับเดี๋ยวเราจะมีทิ้งลิงก์ Shopee Lazada ไว้ให้เผื่อถ้าใคร สามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านออนไลน์เองได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ